โอ้กูบ่หุ่มเนาะ
อ่ะสวัสดีครับผม Kru M Chanayus เช่นเคยครับวันนี้พามาดูป่าไม้ ต้นไม้ใหญ่ มากับเจ้าของ
มาดูนั้น มาดู
ที่ครับนี่
สโมกอยู่
โครงการใหญ่ อ๋อ
อืมเออถ่ายถ่ายให้ร้านถ่าย
ให้ยังวะ ขี้เกียจแต่อยากเลย
โอ้เขาตีใหม่ออมห่วงเลยกัน
ใส่ไป โอ้ มากางแขนเหมือนกัน นี่ รัศมีวงแขนเนี่ยเท่าไรนะเล่
สูงเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ร้อยแปดสิบ
โม่ได้ออกมาพี่น้องโม่เต็มขาเลยพี่น้อง
เออ มดแดงไง
ร้อยแปดสิบเอ้าท่านนี่ภาคอยู่
อืม
เอาไว้เอาไว้ โหดหลายโหด
<laughs> ไม้แดงใหญ่ครับ ไม้แดงใหญ่นี่ โอ้คุณโอ้ย
อบอบ
โอ้เอามือทางผีตัวเนาะ
ให้เห็นมือดิเออ
ไหนไหนไหน
เออ
โอ้เหลือเหลือเหลืออีก เหลืออีกหนึ่งแขน
เออ
เอออีกแขนหนึ่ง
มาหมดแล้ว
สองเมตรยี่อ่ะรอบวง
นี่ดิต้นมันลูกมันเขาจะฟันคือกันนี่
สองเมตรยี่ป่ะท่าน
เอาทันนะเดี๋ยวถ้าไม่ทันก็
รอบวงนั้นสองเมตรยี่อู้ ไม้แดงบักอย่างไง ใช้ได้ทุกส่วนครับเอ้ย กิ่งก็ใช้ได้ มีลายป่ะไม้แดง
ไม่ไม่ลายไม่มีลาย
ไม่มีลายเนาะ
ของวอของวอก็มีหลายกันในบ้านพ่อ
เนื้อ เนื้อแข็ง
แข็งอย่างเดียว
ของวอมันป่าเลย
อืม
พอลอง
ไปสามสามอีกต้นหนึ่ง
เออไปไปอบต้น
เลยหนึ่งต้นครับหนึ่งหนึ่งต้น
ต้นที่สอง
ไปวัยรุ่นพันล้านเราพาไปแล้วครับบักสาม สามต่างสายยาวต่างไหน นี
บ่าวไท่ยบ้านสามบ่าวไทยบ้าน
โอ้สามเอาไทยบ้าน เอาไทยบ้าน
ตรวจปุ๋ยหมากุ้ย
อายุสิบสามปี แล้วต้นนี้เป็นอะไรนี่ก็ต้นแดงครับสองต้นห่างกันประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะต้นนี้ หรือสิบ
ป่าเกิดเอง
สิบเมตรเกิดเองครับ
เป็นป่าโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่
มาแล้วครับโอบครับ ฟึบ เหลืออีกคืบหนึ่ง อีกคืบหนึ่งสุด โอ้ต้นใหญ่ต้นใหญ่
เป็นป่าโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ไงต้นไม้โบราณไม่ใช่ป่ามันแต่ก่อนอดีตเคยเป็นป่า
ตรงนี้เคยเป็นปลายปลายใหญ่
หลังจากที่โดนรัฐบาลสัมปทานให้เอกชนมาชักลากไปก็จะพวกปีนั้นนะพวกนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ได้ไซส์เขา
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ใช้
เออก็หลงเหลืออยู่
เลยเหลือรอดมา
แล้วก็โตมา จนกว่าเวลาผ่านไปไม่รู้กี่สิบปี เดี๋ยวนี้กฎหมายป่าไม้เขาปลดล็อกแล้วว่าสามารถให้ชาวบ้านในปลูกได้ตัดได้ในที่มีเอกสารสิทธิ์
สบกงสบก
แต่พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นสปกอยู่
สบกก็ปลูกได้
ปลูกได้เหมือนกัน
ตัด
ทำไมถึงให้ปลูก
ตัดได้ไหม สบกเนี่ย
ตัดก็ได้ต้องไปขออนุญาตขึ้นทะเบียนอะไรเขาตามระเบียบเขาให้เรียบร้อย
แต่ถ้าโฉนดนสสี่คุดแดงนี่
ตัดไปเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีไม่ต้องขออนุญาตครั้งนั้น
ตัดไปเลย
เกิดมาก่อนไม่เกี่ยว
อืมเกิดในที่ของของของเขาตัดได้สปกก็ถ้าปลูกแล้วเป็นไม้ปลูกแต่เป็นไม้เกิดเองเราก็ต้องไปแจ้งว่าเออเกิดเองแต่ผมไม่คิดจะตัดเขาหรอกผม
ขอ อืม
คิดแต่จะปลูกอย่างเดียว เนี่ย
คนที่จะตัดน่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนู่นแหละ
อืม
นะ
ถ้าเป็นในในป่าโล่งเขาก็จะลำสวยอันนี้เขาบานเนี่ย ถ้าไม่มีพื้นที่เขาก็บานเขาแต่เขาจะได้ทรงอ้วนไม่
เออมันมัน เขาอ้วน
ไม่อ้วน
เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ใหญ่รอบๆแถวนี้
ตรงนี้ผมก็จะปลูก น่าจะปลูกสี่ สามคูณสี่เลยตรงนี้ ปลูกเป็นพื้นที่ไว้ตรงนู้นมันดีเหมือนกันแต่นู้นขอ
เอาเดี๋ยว
ทำนา
ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะคลิปนี้ถือเป็นคลิปสุดท้ายที่
ครับ
ที่มา มาประดนเปื่อยนะครับ
ครับ
ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
เจ้าของโครงการ
อ่า
ชื่อโครงการนะครับชอบมากครับ
<laughs> องค์การขี้เกียจแต่อยากรวยครับ
เออ
อืม
<laughs> ดูแลต้นไม้ยังไงครับดูแลต้นไม้
เอ่อผมก็ปลูกไว้ก็เทวดา ผมทำสัญญากับเทวดาดูแลให้ผมหน่อย
เทวดา ทำสัญญาผมต้องไปต้อง
ท่านท่านก็จะเปิดน้ำมาให้แต่ปีนี้น้ำแล้งท่านไม่ค่อยเปิดมา
ผมต้องขอสูตรนะ เอาฝากถึงพี่น้องอีสานบ้านเฮาหรือคนไทยคนไทยกระซัง
ฝากถึง พี่น้องอีสานบ้านเฮาชาวบ้านที่มีสวนยาง ที่ปลูกแล้วผิดหวังกับราคา จะไม่รู้จะแก้ยังไงเราก็ปลูกไม้ป่าแซมไปก่อนแซมไปสักวันหนึ่งเราก็ต้องตัดอยู่แล้วยางพาราเราเวลาเราตัดตอนนั้นเราก็อาจจะเหลือต้นแค่นี้ให้เขาขึ้นไป ก็ดีของการปลูกในป่ายางมันก็ดีหนึ่งมันร่มมันไม่ร้อน สองแต่ข้อเสียก็คือโตช้าหน่อยเพราะเขาได้แสงน้อย
ซื้อซื้อต้นยางมาปลูกสิบไร่สิบไร่ต้นละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบ
ปลูกเต็มสิบไร่เลย
ครับซื้อมาพันต้นตอนแรก
ดูต้นไม้ต้นละสิบบาท
ค่าปรับพื้นที่ค่าอะไรค่าลงค่าแรงค่าปุ๋ย เออหมด
แสนปลายเลย
หมดผม
หมด
ผมกรีดยางปีแรกผมได้หนักไม่ไม่ไม่ถึงตันได้ได้ได้เจ็ดร้อยกว่าโลปีที่สองได้หกร้อยกว่าถ้าปีที่สามน่าจะเหลืออยู่สี่ร้อยหรือสามร้อยไม่รู้
อืม
เพราะผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาผมใส่ไม่ไหว
ก็
ก็คนขายปุ๋ยเขาน่าจะดีกว่าคนปลูกอะผมว่า เออเดี๋ยวนี้
ก็เลยก็เลยมาปลูกป่าดีกว่า
หันหันมาแบบปลูกครั้งเดียวจบไม่ต้องไปดูแลอาศัยเก็บกินเห็ดกินอะไรไป
อืม อืม
พืชใต้พืชพวกตระกูลไทยเนี่ยก็ก็ปลูกไป วางแผนไว้
พูดง่ายๆคือเกษียณนี่มาอยู่ได้สบาย
ครับ
ลูกคือเรียนจบกันหมดแล้ว
ครับประมาณนั้นแหละ
เขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะ
อ่า ครับมาชมแมกไม้ไปงั้นแหละ
โอเคก็ฝากถึงพี่น้องชาวสวนยางนะครับที่ปลูกยางแล้วผิดหวังไม่สำเร็จนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับปลูกป่าไม้เนาะ
ครับปลูกเลย ปลูกเลยปลูกเลย ปลูกวันนี้ได้วันนี้
อ่าต้นละสิบบาทเองนะตอนนี้ปลูกเพาะเองก็ได้นะ
นี่ ครับเพาะเองก็ได้
ถึงหน้ามันก็ ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ตามวัดวัดป่านะ
ใช่ใช่
จะจะเยอะจะเยอะ
เป็นฤดูของเขาช่วงนี้ก็จะเป็นพวกกระแบกออกดอกอยู่
เพาะ
แดงนี่เขาล่วงเมษาไปแล้ว แดงนี่เอายากหน่อย
อืม
แดงนี่เอายากเหลือเกิน สูงใหญ่อย่างนี้แหละผมอาจจะมาเก็บผมไม่กล้าขึ้น
มันบหล่นเด้
อ่าเราต้องใช้วิธีสอยเอาดูลูกแก่แล้วก็สอยสอยมาผ่าเขา
อ๋อถ้ารอให้หล่นนี่คือไม่หล่น
โอ้ก็แตกระเบิดเลยเปี้ยงเดียวแล้วทะลุไปไหน
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เปลือกเขา เปลือกเขาเนี่ยเป็นก่อไฟได้ดีมาก นี่
น้าเนี่ยก็เขาควาย
นี่เปลือกเขานี่
แข็ง
นี่ พอเขาแตกเขาก็จะกระเด็นออกไปทีนี้เขากระเด็นมาแล้วแต่เขารอผลอยู่ แต่ถ้าเป็นที่ไถเอาไว้เนี่ยเขาก็จะดีมาก
อืม
ประมาณนี้แหละ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ